คนเฮาเป็นจังสันละที่ละวัดเอ้ย คันบ่เฮ็ดไว้สร้างไว้บุญน่ะกะเบิด ใส่ไปใส่มาบุญเก่ากับผ้าเบิดเพิ่นจังว่า ให้คอยเฮ็ดไป เสริมบุญเก่าเข้าไปอย่าให้มันเบิดเออมิแต่ใส่บุญเก่าใส่ไปใส่มาบ่เพิ่มบ่เติมบ่สร้างใหม่มันก็เบิดเนาะแม่เนาะโอ้ยจังว่าเนี่ยล่ะผู้ละคนเพราะว่า อุ้ยว่าท่านได้เฒ่าดอกว่าท่านเข้าดอกวัดว่าซั่น อีกจักน้อยเฒ่าพุ่นละจักว่าสิเข้าวัดพะนะ จักน้อยดูจักน้อยได้ไรบ่ท่านโดนซ้ำแม่บ่ท่านได้เฒ่าซ้ำลูกเรียนไว้ไว้เขาได้วัด ไปนิมนต์หลวงพ่อนิมนต์ในหลวงพ่ออีแม่บ่ยั่งน้ำแล้วล่ะพะนะ มันบ่ฮู้เออมือตายบ่ฮู้จักฮู้ฮู้จักแต่มือเกิดเนาะแม่สังขารอยู่บนมาค่ามันไม่ใช่ของเขามันไม่ใช่ของเราพิจารณารูปร่างสังขารเบิ่งไอ้คักเบิ่งได้สองทางได้แม่ เบิ่งไฟโลกก็เป็นจังหนึ่งเบิ่งไฟถ้ำก็เป็นจังหนึ่งคันเบิ่งไฟถ้ำนี่มีแต่ขี่อ้อยต้อยที่ละวัดเอ้ขี่เบิดนี่กองขี่ใหญ่เขาก็เอิ้นอยู่เทิงหัวเด็กเอิ้นขี่หัวอยู่ในตาเอิ้นว่าขี่ตาอยู่ในดังเอิ้นว่าขี่ดังอยู่ในปากเอิ้นว่าขี้แขวอยู่ในหูเอิ้นว่าขี้หูอยู่น้ำคอเอิ้นขี้ไข่คออยู่ขี้แหล่เอิ้นว่าขี้เต้าอยู่ในท้องเอิ้นว่าขี้เพียอยู่บอนใดเอิ้นขี้บอนหันอยู่ในตาเอิ้นว่าขี้ตาอยู่ใต้งามขาขี้หยังไม่ทราบ เจ้าหูจักบ่มาแค้นขี่หยัง หืม โอ้ยจะเป็นมันมันละหยาดดีครับซะ หูจักโคตรขี่ตะลุยครับไปนะ เสียงแค้นไหมแม่ขี่ตะลุยครับไปนะโอ้ยจะเป็นคักเนาะหูจักเบิด เออมีแต่ขี่อ้อยต้อย กะย้อนเท้าสิทธัตถาได้ป่านางพิมพ์ผ้าออกบวช
ขี่ตะลุยมันอยู่น้ำบางทีแต่ว่าขี่ตนปวกมันอยู่น้ำใส่ใส่
อืมจัก <laughs> แม่ ท้าวสิทธัตถาได้ป่านางพิมพ์ผ้าออกบวชเพราะว่าเราเบิ่งคักแล้วพิจารณาคักแล้วพะนะปะโตคนนี่พะนะ มีตะหมองเนาเนามีตะหมองเหม็นเหม็นตัวบ่ได้แท้พะนะ เน่าไปเบิดน้ำหูน้ำตาน้ำลายน้ำเยี่ยวน้ำเหงื่อน้ำไข่ เหม็นเบิดแม่ เออ เน่ามาแต่ในปากในแขวนี่ก็มีพะนะ บัดสิเน่าอีหลีมันตับไตใส่ปอด โทษต่อแม่ ตั้งแต่ตดออกปอด หน่อยหน่อยนึงกะเหม็นบ่สว่ามันเห็นเป็นตูเป็นตอน <laughs> ว่ามีตูมีตอนกะเหม็นแม่ เออนั่งอยู่น้ำกันน่ะร้องปอดออกมาแต่ละคนมือเด้อ มันว่าแตกตึมลงไป <laughs> เป็นว่าแม่ตามีตดออกก้อนขี่ออกน้ำหลังโทษเด้อผู้กินอยู่กระไดก่อนลำผ้าวา ตามีตดออกก้อนขี่ออกน้ำหลังโอ้ยเหม็นจนว่าได้งมดังเหม็นจนหาดสิออกแม่นผู้ใดล่ะบอกว่าคนเฮานี่ดี ใครอยู่ซุ่มผู้ชายรู้จักความเหม็นตดละยับนี้ เหม็นตดละยับนี้คันเหม็น เหม็น โอ้ยนี่ก็ได้ เว้าสกปรกล่ามกไปได้หาเว้า ฟังเอาไหมเหม็นตดละยับนี้คันเหม็น โอ๊ย ไปฟังผิด เหม็นกะปิ ไปว่ามันมันว่าเหม็น เหม็นกะปิติเออเหม็นกะปิถือบักขามหน่อยย่างไส้วะติเหม็นขี้เป็ดขี้ไก่ขี้งัวขี้ควายย่างเมื่อตาเว้นสวยก็จะใครอยู่เนี่ยเหม็นขี้คนนี่ย่างแม่พนานิวคิ้วตอมผู้เด้ เออมันเหม็นแม่มันยังดำดังกูเห็นเห็นอยู่ดิกูก็อยากพ่อกูก็อยากเห็นเนี่ยมันมันขี่ผู้ใดพนน่ะ ถ้าทางตาเพิ่นกับปานซ้อมแล้วหากองขี่ ปัดโตเหม็นอยู่นี่ที่ปอบทื่นตำไตมันเป็นขี่ผู้ใดก้อนหาวบีแข็ง หาเห็นแล้วจังแล้ว อะไรนะคะ โอ้ใครเจอกระเป๋าสะพายเก็บไว้ให้หน่อย โอ้มันมีทอง โอ้เอกสารสำคัญกับโทรศัพท์ไม่ใช่กระเป๋าไฮโลนะ โอ้ ไม่ใช่ กระเป๋าสะพายสีอะไรคะ ออกน้ำตาลโอ้ก็เห็นอยู่หลังเวทีไหม
น้ำตาลกับ กระเป๋าไฮโลของแม่บัวลา
<laughs> นี่เลยนะ เอ๊ะเบิ่งกันเบิ่งคักๆผู้ใดเออหาเห็นแล้วก็เอามาไว้ให้เราได้เด้อ เออมันมีเอกสารสำคัญมาสแล้วว่าเอามาฝากไว้กับหมอลำก็ได้ <coughs> แล้วก็มาถ่ายเอานะคะ เอา <laughs> โอ้ยปวดโกกลิ้น เอ้ยอะไรมันมันเห็นกันทางโลกทางถ้ำเนี่ย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเจอแล้วอยู่ทาง ทางโน้นติโอ้ยเพิ่นบ่ได้ว่าจังสัน โอ้อยู่ทางพูนพูดพูดเออเอาเห็นแล้วว่าเนี่ย อันนั้นมันเห็นกันเบิ่งกันทางถ้ำกันเบิ่งกันทางโลกว่ามีขี่ได้ไหมบัดนี้ กันเบิ่งทางโลกมันเถอะมีแต่มองขึ้นใช่กันมันเถอะเออคือจะเขาเจ้าบายหำเจ้าล่ะ ล่ำไปแน่รวยหำล่ำไปแน่รวยหำบ้านห้องไผ่เป็นคนมาหำตัว <laughs> เจ้ากับพ่ต้องแพงดอกภาษาหำภาษาก็อย่าเขาบายรถพ่ได้ซื้อพ่อบาทดอก เออคันคอยมีคนที่เขาบายอยู่เหมือนเพื่อนผม น้องเมีย เห็นกันยังสี่อ่านกินกันเด็กกันเห็นกันทางโลกร้องเพลงใส่กันเด็กไปมาเห็นเธอเทียไรหัวใจมันเต้น มันคืออาเซียใช่ไหม มันจะนึกก็คือดวง ไปมาเห็นเธอเทียไรหัวใจมันเต้น มีแต่อยากเน้นยามเห็นไอ้แก่ผ้า เห็นรูปเห็นซองชงยงติดหูติดตาหน้าอกกกขาคอยมักแก้วตาจนลืมบ่ลง เจ้าหลอก็คอยสิบเท่าปัด บ่ให้อยากเด้าจังใดคอยมักหลาย ถ้าได้เป็นผัวจะลูบจะคำจะจับจะบายไปว่าฉี่กันตายเอาฉี่คอยโลดเอาฉี่คอยโลด
เจ้างางค่อยให้สู่เศร้า บ่ให้อยากเดาจังใดนอมีอาจาเห็นรูปเห็นทรงจมว่าค่อยออกละอาพอเศร้าออกมาเป็นว่าเจ้างางให้โลดหนี้นะนะ
เอามันสิเป็นอย่างเนาะมักฮักกันซื้อมาเนาะแม่เนาะภาษาสีกันซื้อบ่เป็นแนวลมแนวไต เอาชื่อคอยโลดเอาชื่อคอยโลด เอา คือจังไดเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดไปโลดซ้ำหนุ่มซ้ำนี่กำลังอยู่นี่แม่ กูก็เจ็ดสิบแปดสิบลงโอ้ยจักโรคหยังต่อโรคหยังได้แม่ เบาหวานความดันโยกขึ้นบาทหนึ่งความดันขึ้น โยกอีกบาทสองอีก โรคเบาหวานกำเริบ โยกอีกบาทที่สามจักโรคหัวใจ แอละเนี่ยไปเลยกับมีเออเห็นกันแปดสิบปีเรารักกันตอนอายุแปดสิบ เรารักกันตอนอายุแปดสิบทำตาปริบปริบเฮ็ดหยังให้กันกับบ่ได้ นั่น เอ้ผู้อยากฟังล่ำเดี๋ยวบ่มาหยอดน้ำเขา นี่หยอดเพลงอย่างเดียวพะนะ เดี๋ยวลองให้นะคุณนายเด้อ ตอนอายุแปดสิบ เรารักกันตอนอายุแปดสิบทำตาปริบปริบเฮ็ดหยังให้กันกับบ่ได้ จากโรคเบาหวานโรคเก่าโรคหัวใจโรคอะไรต่อมีอะไรได้แต่ทำตาปริบ เนี่ยรถโรคบานกับมานี่ก็ได้ อ่ะ ป้าสร้างน้ำกระทำบุญบุญบุญนี่บ่แม่แนวปันแจกดอกแม่อีแม่ผันปัจจิว่าโอ้กูก็ไปเอายุสุมือละบุญพะนะ คำว่าบุญบุญนี่เขาอยากได้เอาไปเฮ็ดอีหยังเหรอเสียเอาไปเทนาดัง ไว้เป็นบ่อหรือเสียมาไว้ในขั้วถ้าขัวกีเอามาฟักใส่หม้อไว้แกง ต้มแม่นสดกิน มันบ่เป็นจังสั้นดอกคุณแม่น้ำบุญผลบุญนี่เป็นน้ำของพระธรรมบ่ยางเป็นดอกคือมาบุญบ่มีหนังเนื้อคือหัวควาย ดอกคุณ แม่ บุญบอกลูกน้อยหกหาไม่ดังมาผลบุญนี้เฮาได้รับทางจิตเสวยทางไกลใจซื่นบานบ่มียานนั่งบ่ยาน ขาบ่โปกะบุญตัวแต่สาดก่อน นอนบ่ฟันหลากลายก็เป็นเรื่องเรื่องบุญแม่นเฮาสิไปฆ่าก็ได้รับผลบุญกำไรกายเกินทุนแม่นบุญทั้งนั้นเช่นดังหัวควายมาหน้าสวนหัวไห้ชาติก่อนเฮาสร้างไว้ จังมาได้ แม่นเพิ่งบุญ ทุนเฮาโอมี แก้วละห้าร้อยเจ้าบ้านเบิดอยู่ โอ้ย โอ้ยน้อ อายน้อง เพิ่นจ้างห้าร้อยบ่กล้ากินเบิดเฮ้ยแต่ข่อย กอดบ่เบิด อันนี้เพิ่นบ่จ้างข่อยก็กิน เดี๋ยวข่อยเสียคาถาเจ้าบาทก่อน ย่าเนาว่าเออเมาให้แม่เบิ่งได้เด้อเพิ่นน่ะคือเฒ่าพ่อใหญ่สู่อยู่เฮียนเมาบ่เพิ่นนะ เดี๋ยวข่อยเสียคาถาก่อนบ่คือดอกแม่ใหญ่เนา เพราะเราบ่มีคาถาดีคือข่อย
เจกใช้บรรณใหญ่คาถามันดีๆปะได้ด้วย
ดีโพดคาถาข่อยกันเมาเนาะ
ของข่อยบ่ได้ผสมยังเนาะแฉนแฉน
เออคาถากันเมามาตะสุรินทร์ผุนของเขมรผุน เออ
ของขังตัวนี้เนาะ
เออพนมมือขึ้น อันนั้นก็เศร้าเป่าเป็นบ้าแต่มาเป่าแช่นใส่คาถากูมันสิค่อยเสียบ่หัว
แต่เดี๋ยวนี้มันก็บ่หุบอยู่เด้ใหญ่ ยางมันนี่ก็บ่หุบ
โอ้ยเนาะ มันแข็งนะท้อรุ่นนี่ เอออีสมิงกับเงียบปิดบ่แก็บมันเหย
อืม
ไผบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหักอยากบ่อยากกูก็สิกิน
อยากบ่อยากกูก็สิกินพะนะ
บักเลี้ยงติ่งลิง
มีแต่บักใสติ่งลิงละบ้านข่อยมันบ่มีดอกเหลียงติ่งลิง
มื่นบ่ตา เลี้ยงคือใส
เหลียงว่าใหญ่
เออนี่ละบักเลี้ยงติ่งลิง มึงอย่าสิงตากูคันกูลุกขึ้นได้กูสิไงคอมึงอีสมิงงำเงียบโอมสะโฮมติด
ไงข้อมึง
โอ้ย ย่านตายยังภาษาคาถากันเมาซื่อๆ
ข่อยลบว่าท่านข่อยตาไล่เป้าไปทางไม้ <laughs> ว่าเจ้ากับข่อยละใหญ่มือนี้ว่าข่อยกับเจ้าละ
จังวานล่ะอันนี้คือกันบ่กูกับมึงบ่มึงกับกูละ ซีมก่อน คันข่อยเมากับคันสิเว้าพื้นข่อยก็เว้าพื้นไม่ใช่เนานั่นนะ เออแล้วบอกข่อยเมา
เมากับเมาลงไปยังบ้านอยู่ใกล้ที่บ้านช่องแมวนั่นน่ะจะไปอินค่ำน้อยปะนั่น
พันอยู่ไกลละมาดูมันได้ยินดู คนเว้าพื้นเฮา
ข้าเจ้าบ่ได้กินคำน้อยปะนั่นเอออมอื่น อื่นไปเดี๋ยวนี้
อืมอืมอืม
มือเบี่ยงนี่ไปจับข้อยเหี่ยวบ่ทันได้ล่างฮอดมือจับอ้าปาก
อ้าเอ้ยเนาะอุ้มปากอุ้มข้างกูคักเนาะจะบ่แซ่บคัก
ยกอีก มันเป็นได้ใหญ่คือว่าบ่เสียบ มันคือของน้องบ่
ขมขม แซ่แซ่ขึ้นเยียวกล้วยนี่แหละ
ของน้องเป็นกินลงไปปาดข้อจวดเลย
เนี่ย เอาคือกายเครื่องบัดนี่
นำโลด
ปาดกินเบิดนี่สิบ่หาสีหัวคนตายเบิดบ้าน โอ้ยเนาะ นายให้ เอากินก็กิน ไม่เน่าเป็นผู้คุมเด้อ ถ้าเราเชื่อคอยคอยเป็นหมอลำ ส่วนแล้วเรากินเมาแล้วเอามวน กินบ่แห้บ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นทำ
ออกห่างๆก่อน
สุราเรากินเมาแล้วคว้าลง มึงไปยังไก่แต่มึงตียังกูวะ
เราเข้าปากมันก็นักเลงจังสี่แล้ว
ว่าได้รักแรงล่ะ ลูกไม่ใช่แฮมนี่บ่ย่านไผเด้อก็สิบอกให้
ลูกผู้ใดก็ใหญ่
ลูกไม่ใช่แฮม
แน่
ซื้อเหลียวซื้อบัวล่ามเลย ซื้อเหรียญให้บ้านห้องไผ่บ้านช่องแมวเอิญไม่ใช่แฮม ผู้ชายตายเบิดบ้านบ่เสียได้ท่อเหล่าเฮีย กันได้ตกมูเหล่ากันได้เข้ามูเบียลูกก็ผัวอยู่บ้านลูกก็ผัวอยู่บ้านสิกินขี่สร้างแม่มัน ขอเสียงสนับสนุนหน่อย เสียงสนับสนุน ได้ยินบ่ มีบ่หู บางทีละวัดนาแหลมนี่สู่กับแม่มึงติ
เสียงสนับสนุนเตยผู้นี้เนี่ย
เอ๊ะจังว่านี่ล่ะอะกินอีกจะข้ามก่อน คิดก็จะปวดหัวคิดก็จะปวดหัวคิดก็จะคิดไม่ออก ของแท้ตีนั่นคุณนาย เอาชุกก็เรียนหนีเบิดจังสัน มาจ้ะแม่ กระดานกระดานห่อคือบ่สีคือเขา มันบ่เป็นตาสูเด้นี่ ใบแดงแม่ใบม่วงใครแน่เนาะ แม่นบ่ล่ะ กินมันนี่สิบ่หีไปแย่งแวนซะ มานี่ ตอบมอกกอกมอกกอกอยู่หั่น จังบ่มีหำมีค่อยแต่กูจะให้แต่บ้านห้องไฟบ่ายมันเบิดมือเบิดขึ้น แก้วนี่ไปนี่เอามันคือเป็นสีวินวินล่ะล่ะคุณนาย โอ้ยวัชนาบ่มีค่อยได้ลอยหนึ่งก็เอาเถอะ จะมันมึงบ่หมานซะ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง อีบ่หมานอีหวานตูบหมูบ อีบ่จักพี่จักน้อง เฮ้ย มาบรรลุนกูเจียวค่อยปลอมมาดอกมึงยำมา กูบอกมึงแล้วเดี๋ยวว่าจะมานำกู ค่ารถมึงกับบ่เสียซอยกู บอกนางลังมึงกับบ่นาง นางนาเต็ดเป็ดเต็ดเป็ด อีบ่เรียกพี่เรียกน้อง อีหีมรณะ มึงว่าจังไดก็ มึงอยากฉีผู้ใหญ่บ้านบ้านน้องไผ่ เมียเราหายคือปอบนี่เด้ อย่าเด้ โอ้ยเอาเอาจิ้มคำเดียวซะร้อยหนึ่งเออจะต่อรองต่อหาร้อยก็สิบ่ต่อรองดอก
บัดนั้นมาร้อยเดียวก็กินร้อยเดียวก็กิน
ก็ว่าไปซินี่ล่ะ
อันนี้เนี่ยใหญ่เขาออกมานำ
อยู่บ้านนาดีๆอยู่บ้านนาดีๆไม่น่าพาหีมาทรมานนะ แซงแซแซงแซมาน้ำเขาเมาก็เมาตะคนหีบ่ได้เมาเด้นั่น เออเออเออบ้านห้องไผ่กับห้องไผ่ซ่องแมวก็มีเด้อ สู้ได้บ่ล่ะเฮ้ย มันสิรักษาหีกุมบ่ เอาไว้อะไรมาหลายอ๋อ สู้ก็กินซอยกูเนี่ยเจ้า คำหนึ่งก็ยังดีเนาะโอ้ยเนาะ ย่าไอ้กินเบิดตัวมันออกห้อนท้องแล้ว อืม บ่ อร่อยหนึ่งซ้ำนี่ละโอ้ยบัดเขาให้ห้าร้อย มาคอยให้ร้อยเดียวเจ้าก็จะไม่ลำเอียงกันซะ อันซี่อยู่นี่ละซี่หน้าซี่หลังอยู่นี่ลงไปเสียตายก็มองซ้ำเด้